เอาละครับเรียนมาดูข้อที่ 5 ข้อที่5บอกว่าให้หาหรมอีกแล้วนะครับมาเรียนคราวนี้มี3จำนวนนักเรียนครับ3จำนวนใช้วิธีหารสั้นดีไหมเรียน เอา64มา96มา120มานะครับ นักเรียนหาตัวเลขอะไรก็ได้นักเรียนที่มันหารใน3จำนวนนี้ลงตัว นักเรียนก็ลองนั่งนึกดูนะครับลองดูนะครับ ว่ามีอะไรหารได้บ้าง หลักการสังเกตง่ายเธอ4เป็นเลขคู่6เป็นเลขคู่0ก็เป็นเลขคู่เพราะนักเรียนสามารถเอา2หารได้แต่ว่ามีจำนวนที่มากกว่า2ไหมที่หารในพวกนี้ได้ลงตัวได้เลยถ้าเรียนสามารถหาได้จำนวนมากๆที่หารทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวทั้งหมดเนี่ย มันก็ทำให้เราทำได้สั้นขึ้นนักเรียนจากการพิจารณาพบว่า มัน พบว่านักเรียนนะครับ มีจำนวนหนึ่งที่สามารถหารใน3ตัวนี้ได้ลงตัวคือเลข8นักเรียนเลข8ครูจัดการเอา8หารได้8 8 64นะครับ12 8 96นี่ได้12นะครับ แล้วก็ เอา12คูณ8ได้96เอา8หารนี่เท่ากับ15ครั้ง เห็นไหมครับได้15ครั้งปรากฏว่านักเรียนลองหาที่ว่ามีจำนวนใดที่หาร8 12 15ได้ลงตัวทั้งหมดมีไหมครับ ปรากฏว่าตรวจสอบแล้วบอกไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จบเลยข้อนี้ เพราะฉะนั้น หรมของเพราะฉะนั้น หรมคือ นะครับหรมของ64 96 110ก็คืออะไรครับ จำนวนที่หารลงตัวตรงนี้คือเลข8งั้นข้อนี้ก็ตอบ8ได้เลยครับ8เป็นคำตอบสุดท้าย นะครับเสร็จแล้วข้อที่5นะครับเสร็จแล้วข้อที่5นะครับ หรือใครจะไปครับเรียนนะเอา2 2 2 2หารก็ได้นะครับบางคนบอกเอ๊ะ ถ้าหารไปทีละตัวละตัวนะครับเอา2หารก่อนได้ไหมก็ได้นักเรียนเอาทำให้ดูอีกก็ได้เอานักเรียนเผื่อบางคนจะงง64 96 120นะครับบางคนอ้าว อาจจะเริ่มจากตัวเลขน้อยๆก็ได้นะครับ เอา2หาร2 3 6 2 2 4 2 4 8 2 8 16 2 6 12 0นะครับอ้าว2หารอีกนักเรียน2หารอีก นี่นะครับ2 1 2 2 6 12 2 2 4 2 4 8 2 3 6 2 0นะครับ6 4 0เป็นเลขคู่เอา2หารอีกครับนักเรียน2หารต่อได้เลยนะครับ 2 หาร 2 8 16 2 1 2 2 4 2 1 2 2 5 10 เห็นไหมครับนักเรียน ปรากฏว่าหารต่อไม่ได้แล้ว นักเรียนเมื่อ หารต่อไม่ได้เพราะฉะนั้นหรมก็คืออะไรครับเพราะฉะนั้น หรมคือนักเรียนเอาตัวที่หารได้มาคูณกันมีอะไรครับ มี2 1ตัวอีก1ตัวอีก1ตัวก็คือ2คูณกันกี่ครั้งครับ2คูณ2คูณ2ก็เลยเท่ากับ8เหมือนกันเห็นไหมครับเรียนคำตอบก็ได้เท่ากัน นะครับแต่การทำแบบนี้นักเรียนสังเกตดูให้ดีว่าถ้าเรียนมีทักษะในการคำนวณดีแล้วเนี่ย ไอ้ตรงนี้ใช้แค่หารครั้งเดียวก็ตอบ8เลยเห็นไหมครับนักเรียนก็ทำข้อสอบได้เร็วขึ้นจริงไหมแต่ถ้านักเรียนไหมครับ ค่อยๆหารไปทีละตัวหารจากตัวเลขน้อยๆนักเรียนต้องทำยาวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นทักษะนักเรียนนะนักเรียนต้องฝึกนะครับต้องฝึกนะครับเพราะฉะนั้นข้อ5ผ่านนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับข้อ5เดี๋ยวเราดูต่อข้อที่6นะครับ